การออกกำลังกายเพื่อสุขภาพโดยวิธีการเล่นฮูลาฮูป ฮูลาฮูปเป็นการออกกำลังกายแบบแอโรบิกชนิดหนึ่ง ซึ่งพัฒนามาจากของเล่นสมัยโบราณ ปัจจุบันได้มีการพัฒนาวัสดุชนิดใหม่ๆขึ้นมาเช่น พลาสติก โดยสามารถหาซื้อได้ตามร้านขายอุปกรณ์กีฬาทั่วไป ฮูลาฮูปเป็นการออกกำลังกายแบบบริหารกล้ามเนื้อด้านข้าง ช่วงเอวและสีข้างทั้งหมด คุณสมบัติของผู้เล่นฮูลาฮูปเหมาะสำหรับประชาชนทั่วไปที่มีอายุมากกว่า เจ็ด ปี ข้อห้ามหรือไม่ควรออกกำลังกายในกรณีที่ หนึ่ง ผู้ที่มีปัญหาหรือบาดเจ็บบริเวณหลัง สะโพก ขา เข่า และข้อ สอง ผู้ที่ไม่สามารถทรงตัวได้ในท่ายืน สภาพแวดล้อมในการออกกำลังกาย ควรออกกำลังกายในที่โล่ง แจ้ง อากาศถ่ายเทได้ดี ไม่ร้อนมาก มีพื้นเรียบ และมีบริเวณพื้นอย่างน้อย สามคูณสาม เมตร การแต่งกายและอุปกรณ์การออกกำลังกาย ควรแต่งกายในชุดออกกำลังกายธรรมดาที่ไม่รัดหรือหลวมเกินไป ด้วยผ้าที่ระบายความร้อนได้ดี ขนาดห่วงฮูลาฮูปควรมีเส้นผ่านศูนย์กลาง สามสิบสองถึงสามสิบห้า นิ้ว หรือประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย เซนติเมตร น้ำหนักของฮูลาฮูปควรหนักประมาณ ศูนย์จุดเก้า ถึงหนึ่ง กิโลกรัม ทั้งนี้ขนาดและน้ำหนักของห่วงขึ้นอยู่กับความเหมาะสมและความสามารถของแต่ละบุคคล ระยะเวลาและพลังงานที่ใช้ในการเล่นฮูลาฮูป หนึ่ง การเล่นฮูลาฮูปแต่ละครั้งควรเริ่มจากระยะเวลาน้อยๆก่อน เช่น เริ่มต้นที่ ห้าถึงสิบ นาทีต่อวันใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์แรก หลังจากนั้นค่อยๆเพิ่มปริมาณเวลา สามถึงห้า นาทีต่อครั้งในสัปดาห์ถัดไป สอง การเล่นฮูลาฮูปไม่ควรหักโหม ควรเล่นประมาณ สามสิบถึงหกสิบ นาทีก็เพียงพอต่อการพัฒนาระบบหัวใจและไหลเวียนเลือด สาม ความพร้อมในการเล่นฮูลาฮูปสามารถเล่นได้ สามถึงห้า วันต่อสัปดาห์จนถึงทุกวัน สี่ พลังงานที่เผาผลาญในระยะเวลาการเล่นฮูลาฮูป สามสิบ นาทีประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย แคลอรี่ ข้อควรระวังขณะออกกำลังกายด้วยฮูลาฮูป หากมีอาการดังต่อไปนี้ ควรหยุดออกกำลังกาย และไปพบแพทย์เพื่อรับคำปรึกษา หนึ่ง มีอาการเจ็บบริเวณกล้ามเนื้อหลัง ลำตัว สะโพก หรือเข่า สอง มีอาการแน่นหน้าอก สาม หายใจเต้นเร็วอย่างรุนแรง สี่ มีเหงื่อออกมากผิดปกติหรือตะคริว ห้า มีอาการวิงเวียนรู้สึกเหมือนจะเป็นลม หลังจากอบอุ่นร่างกายประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีแล้ว จึงเริ่มต้นการออกกำลังกายโดยวิธีเล่นฮูลาฮูป หนึ่ง ยืนแยกเท้าประมาณช่วงไหล่เพื่อให้ขาทั้งสองข้างรับน้ำหนักเท่าๆกัน และเป็นการป้องกันการบาดเจ็บที่เข่า สอง นำห่วงมาคล้องลำตัวให้อยู่ระดับเอว สาม มือทั้งสองข้างจับที่ห่วงในตำแหน่งใกล้ลำตัว พยายามถือห่วงให้ขนานกับพื้น จะช่วยให้เวลาเหวี่ยงทำได้ง่ายขึ้น สี่ ถ้าถนัดมือขวาให้ออกแรงเหวี่ยงจากมือและไหล่ขวาไปทางด้านซ้าย ให้ห่วงขนานกับพื้น โดยยังไม่หมุนเอว เหวี่ยงจนห่วงสามารถเลี้ยงอยู่ที่เอวได้มากขึ้น จึงส่ายเอวมารับห่วง แต่ต้องระวังไม่ส่ายเป็นวงกว้าง ซึ่งอาจทำให้เกิดการบาดเจ็บที่ข้อต่อบริเวณเอวได้ ควรควบคุมการส่ายด้วยการเกร็งรอบเอวไปด้วย ห้า ไม่ออกแรงหมุนฮูลาฮูปมากเกินไป หรือส่ายเอวออกกว้างจนอาจทำให้เกิดการบาดเจ็บได้ หก ควรเล่นฮูลาฮูปที่ความหนักระดับต่ำก่อน โดยใช้ระยะเวลาในการเล่นน้อยๆก่อน แล้วค่อยเพิ่มปริมาณเวลาให้มากขึ้น เจ็ด ไม่ควรเล่นบริเวณคอ เพราะสามารถเกิดอันตรายได้ง่าย หลังจากออกกำลังกายแล้ว ควรคลายอุ่นร่างกายโดยการทำกายบริหารแบบเดียวกับอบอุ่นร่างกาย นาน ห้าถึงสิบ นาที ประโยชน์ของการเล่นฮูลาฮูป หนึ่ง สามารถเผาผลาญไขมันได้ดี ส่งผลให้ร่างกายมีน้ำหนักลดลง สอง เพิ่มความกระชับและแข็งแรงของกล้ามเนื้อบริเวณหน้าท้องและหลังส่วนล่าง รวมทั้งส่งผลให้กล้ามเนื้อสะโพก เอว และก้นมีความกระชับมากขึ้นเช่นเดียวกัน สาม เพิ่มความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อแกนกลางของร่างกาย สี่ ทำให้ระบบประสาทสัมพันธ์และการทรงตัวพัฒนาดีขึ้น ห้า เพิ่มสมรรถนะทางด้านแอโรบิก โดยทำให้หัวใจมีความแข็งแรง อดทน เพิ่มมากขึ้น และส่งผลให้ความดันลดต่ำลง กองออกกำลังกายเพื่อสุขภาพกรมอนามัย